สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับผมผมเนสนะครับอ่าก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนแต่งตัวปืน QXR กันนะครับว่าควรจะแต่งยังไงดีนะครับผมอธิบายเหตุผลนะว่าทำไมถึงแต่งแบบนี้นะโดยสายในวันนี้เนี่ยที่ผมจะแนะนำให้เล่นในซีซั่นที่สี่นะครับจะเป็นสายที่ค่อนข้างจะแม่นยำนะครับผมจบงานศัตรูว่องไวแม่นยำนั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งมันจะแต่งยังไงบ้างนั้นก็มาดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับเพียงอุปกรณ์ชิ้นแรกเลยนะครับที่ผมแนะนำให้ติดเลยนะฮะจะเป็นในส่วนของ Perk นั่นเองนะครับผม perk นะครับผมแนะนำเป็นนี่นะครับ Enhanced Bolt นะครับผมเพื่อที่จะลดระยะห่างการลั่นนั่นเองนะครับผมทำให้ตัวปืน QXR เนี่ยลั่นกระสุนไวขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะครับผมก็จะทำให้เราสามารถจบศัตรูได้ไวขึ้นนั่นเองเนาะและของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถ้าจาก perk นะตัวปืนเราค่อนข้างจะลั่นกระสุนไวเพิ่มขึ้นแล้วใช่ไหมฮะนั่นเท่ากับว่าเราสามารถสังหารศัตรูได้ไวขึ้นแล้วนะครับผมคราวนี้นะฮะสังหารไวขึ้นไม่เพียงพอนะฮะเราจะต้องมีความแม่นยำด้วยอ่าซึ่งของแต่งชิ้นแรกเลยนะครับที่ผมแนะนำให้ติดเลยนะคือเลเซอร์นะครับผม ผมแนะนำเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ผมแนะนำเป็น โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นะครับเพื่อที่หนึ่งลดระยะเวลาเล็งยิงนะครับแล้วก็สองคือเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองก็จะทำให้กระสุนนะครับมันกระจุกเข้ากลุ่มที่เดิมมากขึ้นนั่นเองนะครับผมและที่สำคัญคือลดระยะเวลาเล็งยิงไปถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะเรียกได้ว่าดีงามมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าตัวปืน QXR นะครับมันมีความคล่องตัวในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับผมคือคือตัวปืน เอส เอ็ม จี ส่วนใหญ่เนี่ยฮะมันจะซูมปืนค่อนข้างจะไวกว่าปกตินะครับผมการที่เราไปเสริมมันเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้นะครับผมและที่สำคัญเนี่ยมันจะมีของแต่งอันนึงที่จะลดในเรื่องนี้ด้วยนะแต่แต่เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าทำไมเนาะของชิ้นถัดไปนะครับถ้าจากเลเซอร์นะฮะคือลำกล้องปืนนั่นเองนะครับผม ลำกล้องปืนเนี่ยอันนี้ผมแนะนำอยู่สองรูปแบบด้วยกันนะครับใครที่จะเอา QXR ไปบุกนะครับผมผมแนะนำว่าให้ติด เอ็ม ไอ พี Light นะครับผม แต่คราวนี้นะฮะถ้าสมมติใครที่ต้องการจะยิงศัตรูแบบโอ้โหเอาระยะประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตรอย่างเงี้ยนะฮะผมแนะนำว่าให้ติดตั้ง โอ ดับเบิลยู ซี Marksman ไปเลยนะครับผมเพื่อที่จะเพิ่มระยะ damage มานะแต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นนะฮะคือลดแรงแนวนอนด้วยก็ทำให้ตัวปืนส่ายน้อยลงเวลายิงนะครับผมแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงมาอีกด้วยนะครับผมนั่นเท่ากับว่าทำให้กระสุนเรานะครับผมมันกระจุกมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับก็จะทำให้การยิงในระยะ สิบถึงยี่สิบ เมตรของเรานะฮะกระสุนมันเกาะกลุ่มมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมอ่าและที่สำคัญคือลดแรงเหนี่ยวตั้งปีก ห้าจุดเก้า ด้วยนะครับผมก็จะทำให้ตัวปืน QXR เนี่ยคุมปืนง่ายขึ้นเยอะมากๆเลยนะฮะ แต่คราวนี้นะฮะมันจะมีข้อเสียตามมานะครับผมข้อเสียคือระยะเวลาเล็งยิงนะครับจะบวกมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะความเร็วเคลื่อนที่ลดลงไป สองเปอร์เซ็นต์ ความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยเอาจริงๆสิ่งที่ส่งผลจริงๆนะฮะคือระยะเวลาเล็งยิงนะครับผมซึ่งเราสามารถลดจากตัวเลเซอร์ไปได้แปดนะครับผมถ้าว่าตอนนี้เราติดลบเอ้ยไม่ใช่เราบวกไปเจ็ดนะครับผมระยะเวลาเล็งยิงเราจะช้ากว่าปกติไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าความคล่องตัวของตัวปืน QXR เนี่ยเรียกได้ว่าสาย เอส เอ็ม จี ทุกอันนะมันจะเพิ่มมากกว่าปกติอยู่แล้วนะครับผมนั่นเลยทำให้ระยะเวลาเล็งยิงที่เพิ่มมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันแทบไม่ค่อยส่งผลอะไรเลยนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูส่วน gameplay ได้นะฮะมันแทบไม่ได้ส่งผลเลยจริงๆนะครับโอเคนะครับของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถ้าจากลำกล้องปืนนะ จะเป็นในส่วนของใต้ลำกล้องนั่นเองนะฮะ ใต้ลำกล้องนะครับผมแนะนำเป็น Strike Force Grip นะครับเพื่อที่จะลดแรงดีดแนวตั้งนะครับแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับผมโดยข้อเสียเนี่ยมันแค่ลดความเร็วเคลื่อนที่ไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งเนี่ยลดลงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะฮะแลกไปเลยนะครับผมคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะครับผมโอเคนะฮะเพราะว่าเราจะคุมปืนง่ายขึ้นนะแถมกระสุนมันก็โอ้โหเกาะกลุ่มกันมากขึ้นด้วยนะครับผมเดี๋ยวก่อน gameplay เนี่ยผมจะสาธิตให้ดูนะฮะโอ้โหคือแบบ damage ขึ้นแบบปึ้ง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 ถี่มากนะฮะของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถ้าจากใต้ลำกล้องนะอันนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมจะติดกล้องเล็งก็ติดตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับผมใครจะติดกล้องเล็งก็ติดตอนนี้เลยนะแต่ถ้าสมมติใครไม่ติดกล้องเล็งนะฮะของแต่งชิ้นถัดไปนะครับผมแนะนำเป็นในส่วนของ grip หลังนั่นเองนะครับผม grip หลังนะครับผมให้ท่านผู้ชมเลือกสองอันนะฮะถ้าสมมติใครรู้สึกว่าปืนมันยังเด้งอยู่ก็ไปติด rubber นะฮะแต่ถ้าสมมติใครไม่รู้สึกว่าปืนมันเด้งแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าให้ติดตั้ง granulated ไปนะฮะก็จะทำให้กระสุนเนี่ยเกาะกลุ่มแบบเหนียวแน่นมากๆเลยนะครับผมเรียกได้ว่ายิงระยะ ยี่สิบ เมตรแบบก็ยังชิลได้นะครับผมประมาณ สิบ กว่าเมตรก็ยังได้อยู่เหมือนกันนะครับผมโอเคนะครับก็ครบทั้งห้าชิ้นแล้วนะครับผมสำหรับการแต่งตัวปืน คิว เอ็กซ์ อาร์ นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นสายที่มีความแม่นยำแล้วก็จบศัตรูไวมากๆเลยนะครับผมต่อไปก็ไปดูส่วนการสาธิตก่อนดีกว่านะครับว่าไอ้ความแม่นยำที่เราเพิ่มขึ้นมาเยอะเนี่ยมันส่งผลยังไงบ้างกับตัวปืนนะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับผมอันนี้เป็นในส่วนสาธิตนะฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมยิงให้ดูนะครับผม นี่นะฮะโอ้โหนี่นะครับอันนี้คือผมยิงแบบอ่าไม่ไม่ไม่ลากรถแรงเดี่ยวตั้งเลยนะฮะยิงแบบปล่อยเลยนะครับผมจะเห็นได้ว่ากระสุนเนี่ยฮะเห็นเห็นด้านบนไหมฮะมันค่อนข้างจะเกาะกลุ่มกันมากเลยนะฮะอันนี้คือในระยะห้าเมตรนะครับต่อไปสิบเมตรนะครับผม นี่นะฮะกระสุนก็ยังเกาะกลุ่มมันอยู่นะฮะคือเรียกได้ว่าเป็นเส้นตรงเลยเดียวเชียวนะครับผม นี่นะฮะอันนี้คือยิงแบบไม่ลากเลยนะฮะ โอ้โห จะเห็นได้ว่าตัวเลขค่อนข้างจะขึ้นมาไวมากเลยนะครับผมคือท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่า ปืนมันเด้งนะฮะแต่เอาจริงๆแล้วอ่ะเรายิงไปนะครับผม ปุ๊บเนี่ยจริงๆศัตรูตายแล้วนะฮะคือแค่นี้ศัตรูก็ตายแล้วนะฮะเรื่องแรงเหนียวตั้งเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับผมปุ๊บปุ๊บศัตรูตายแหละเราไม่ต้องเป็นจะต้องแบบไปซูมยิงต่อนะฮะคือเนี่ยก็ถอนถอนการยิงออกได้เลยนะต่อไปยี่สิบเมตรนะครับผมอันนี้เนี่ยมันจะเริ่มเป็นปัญหาแล้วนะครับเดี๋ยวนะฮะ นี่นะครับเห็นไหม มันยิงได้ประมาณนี้แล้วแล้วแล้วคือถ้าสมมติท่านผู้ชมไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าลากนิ้วลดแรงเดี่ยวตั้งมาเนี่ยปืนมันก็จะเด้งแบบเลยตัวไปแล้วนะครับผม แต่ถ้าสมมติท่านผู้ชมลดมาเนี่ยเนี่ยครับมันก็ยิงได้อยู่นะครับผมเห็นไหม โอเคนะฮะก็ต่อไปไปดูในส่วนของ gameplay กันดีกว่านะครับว่าพอเอาไปใช้จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันฮะโอเคครับก็เจอไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมปาก่อนเลยนะครับนี่นะฮะ จะเห็นได้ว่าโอ้โหยิงเพลินมากๆนะครับผม เนี่ยนะฮะด้วยความที่ความแม่นยำเราสูงเนี่ย กระสุนมันจะเกาะกลุ่มมันมากขึ้นเยอะมากเลยนะครับผม คือเล็งตรงไหนเนี่ยเป้าก็เด้งตรงนั้นเลยนะฮะปัญหาอย่างเดียวของตัวปืนมันคือ โอเค <laughs> ปัญหาอย่างเดียวของมันคือแรงดีดแนวตั้งนะฮะแต่ว่าผมก็บอกแล้วนะครับว่าเราสามารถสังหารศัตรูก่อนที่ศัตรูเอ้ยก่อนที่แรงดีดแนวตั้งมันจะสูงขึ้นเยอะได้นะครับผมนี่นะครับเห็นไหมอย่างที่ผมบอกว่ามันยิงแค่แป๊บเดียวศัตรูก็ตายแล้วนะครับผมปลื้ดเดียวปลื้ดนะครับผม มันก็เลยทำให้ เอายิงพลาดนะครับผมไอเอตะกี้ผมยิงพลาดเองนะฮะ โอเคครับผม โอเคครับ ก็จะเห็นได้ว่าความแม่นยำมันสำคัญมากๆเลยนะฮะและตัวปืน คิว เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยมันมีความแม่นยำอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะครับผม การให้เราไปเสริมความแม่นยำมันเนี่ยมันจะทำให้การยิงของเรานะครับผม โอ้โห สุดยอด ก็จะเห็นได้ว่าตัวเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ผมเกือบพูดว่าตัวบอทนะฮะความแม่นยำเนี่ยมันดีจริงๆนะครับผมสำหรับการให้ตัวปืน คิว เอ็กซ์ อาร์ มีเนาะ ส่วนเรื่องอาร์เวลาเล็งยิงนะครับผมที่มันเพิ่มมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยท่านผู้ชมก็จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้เห็นผลชัดเจนขนาดนั้นนะครับผมเห็นไหม เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าตัวปืนตระกูล เอส เอ็ม จี นะครับมันจะเป็นตระกูลที่ค่อนข้างจะซุ่มยิงไวกว่าตระกูลอื่นในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะฮะนั่นเท่ากับว่านั่นคือข้อได้เปรียบของอาปืนตระกูลนี้เลยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยการที่เราลดข้อได้เปรียบตรงนั้นไปแล้วไปเพิ่มในเรื่องของความแม่นยำเนี่ยถามว่าคุ้มไหมผมบอกตรงว่าคุ้มมากนะครับผมเพราะว่าสมมุติว่าถ้าท่านผู้ชมไปเจอตัวปืนอื่นๆอย่างเงี้ยอย่าง เอ อาร์ หรืออะไรแบบนี้นะฮะถ้าเทียบไปจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเล็งยิงเราก็ค่อนข้างจะไวในช่วงจังหวะหนึ่งอยู่ดีนะครับผม เนี่ยนะฮะคือซุมยิงซุมยิงซุมยิงได้เลยนะครับผมนี่เห็นไหม ว้ายกระสุนหมด เขินเลยอ้ายรอดตัวนะครับผมจบครึ่งแรกโอเครอดตัวไปนะครับมามาต่อที่ครึ่งหลังนะครับผม โอเคครับอืมมันลุยกันต่อนะครับผม ฮึบ โอ้โห นี่นะฮะส่วนในเรื่องของความนิ่งท่านผู้ชมก็เห็นได้นะคือตะกี้เนี่ยผมแค่ อาลากลงมานิดนึงเองนะครับผมมันก็คุมได้ง่ายมากแล้วนะครับ นี่นะครับ โอ้โห โอ้โหเป็นไงฮะไวไหมไวไหม ไอ้ยาย ศัตรูตายก่อนที่เราจะยิงนะครับ เศร้าจัดเลยนะครับผมนี่นะฮะโอ้โหคือถ้าสมมติท่านผู้ชมไม่แม่นนะเอ้ยไม่ใช่ถ้าสมมติท่านผู้ชมแม่นก็อย่าบอกผมตะกี้ที่ผมไม่แม่นนะครับพูดผิดพูดผิด ก็จะเห็นได้ว่ามันจะทำให้ตัวปืน คิว เอ็กซ์ อาร์ นะครับผมโหดขึ้นเยอะมากเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเป็นเหมือนผมไหมคือโคตรร้อนเลย <laughs> คือร้อนมากช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้คือร้อนแบบโคตรร้อนเลยนะครับผม มันอาจจะส่งผลให้ผมพูดเร็วกว่าปกตินิดหน่อยนะครับแต่ผมก็จะพยายามใจเย็นลงนะครับผมจะพยายามพูดให้ช้าลงนะครับให้แบบมันปกติปกติพอดีพอดีแล้วกันนะครับผม ไอ้ ไอ้ยะ เอ้าพลาดเฉยเลยนะครับ เฮ้เฮ้ตามมายิงได้อยู่นะครับ เอ้ยบอทคนนี้ที่มันใช้ลูกโม่เรานี่นะ จำได้จำได้ นิสัยไม่ดีเลยเดี๋ยวนะผมอยากลองยิงระยะยี่สิบเมตรให้ดูอ่ะอุ๊ย โอเคครับเดี๋ยวนะถ้างั้นศัตรูอยู่ตรงนู้นแล้วใช่ไหมเนี่ย นี่นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมว่าการยิงในระยะไกลก็โอ้โห ขอโทษ ก็ยังได้ผลอยู่นะครับผมเพราะเห็นผมบอกว่าตัวปืน คิว เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยจุดเด่นของมันคือความแม่นยำจริงๆนะครับ เนี่ยฮะคือท่านผู้ชมจะอยู่แบบ domination ใน shipment นะฮะโอ้โห อยู่ระยะใกล้ยังชิลฮะใกล้ก็ชิลผมบอกเลยนะครับผมคุมง่ายแม่นยำจบศัตรูไวอันนั้นน่าต้องเอาไปตั้งเป็นชื่อหัวคลิปซะแล้วนะครับผม <laughs> ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของ gameplay ตัวปืน คิว เอ็กซ์ อาร์ สายนี้นะฮะก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะแล้วก็ลองเอาไปแต่งแล้วก็ใช้ยังไงแล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์ได้เหมือนกันนะครับผมผมอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะฮะก่อนจะจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กันให้ด้วยนะครับผมและที่สำคัญคือคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมไม่กัดนะผมตอบทุกคอมเมนต์เลยอาจจะคอมเมนต์นะอาจจะตอบช้าหน่อยบ้างก็ต้องขออภัยจริงๆด้วยนะเพราะว่าบางทีผมว่าแบบต้องเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะแต่พอพอมีเวลาว่างปั๊บผมก็เอามือถือขึ้นมาเช็คแล้วก็นั่งตอบคอมเมนต์เลยนะครับผมโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมทุกคนถ้าอยากให้ช่องเดินจะช่วยขออภัยขอขออีกเทคก็ถ้าสมมติอยากจะสนับสนุนช่องให้เดินหน้าต่อไปได้ก็อย่าลืมนะฮะสมัครสมาชิกช่องกันมาได้นะครับผมจะดีใจมากๆเลยนะฮะใครที่สมัครสมาชิกก็จะได้ป้ายหลังชื่อแล้วก็อีโมจิไปใช้กันในตอนคอมเมนต์นะครับผมอ่าดีงามมากเลยนะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้วนะฮะ Adios นะครับท่านผู้ชมทุกคนบ๊ายบายนะครับเพียง
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬようにと目を伏せた。